ถ้าคุณยังอยู่ฟังต่อถึง part นี้ ขอให้รู้ไว้อย่างหนึ่งนะ คุณเก่งมากแล้วที่ไม่ยอมแพ้กับชีวิตง่ายๆ part นี้คืออีกครึ่งหนึ่งของคำตอบสำหรับหัวใจที่ยังสงสัย ยังลังเล หรือยังไม่มั่นใจในเส้นทางของตัวเอง
ลีบราราศีตุล เดือนมกราคมของชาวตุลคือการหาจุดสมดุลอีกครั้ง ระหว่างใจตัวเองกับใจคนอื่น อย่าลืมว่าการเลือกตัวเองไม่ใช่เรื่องเห็นแก่ตัว สกอร์ปิโอ ราศีพิจิก ชาวพิจิกเดือนนี้ ความรู้สึกลึกๆจะชัดขึ้น บางความสัมพันธ์อาจต้องตัดสินใจ อยู่ต่อหรือพอแค่นี้ ฟังใจตัวเองให้ดี เพราะคุณรู้คำตอบอยู่แล้ว Sagittarius ราศีธนู สำหรับชาวธนู เดือนมกราคมคือเดือนแห่งโอกาส การเดินทาง ความคิดใหม่ หรือแรงบันดาลใจบางอย่างกำลังมา อย่าปิดกั้นตัวเอง โลกยังมีอะไรให้คุณไปค้นอีกเยอะ Capricorn ราศีมังกร ชาวมังกรเดือนนี้ คุณจริงจังกับชีวิตมากขึ้น เหนื่อยแต่ไม่ยอมแพ้ ขอแค่พักใจบ้าง คุณไม่จำเป็นต้องแบกทุกอย่างคนเดียว คนรอบข้างพร้อมช่วยเสมอ Aquarius ราศีกุม เดือนมกราคมของชาวกุม คุณจะรู้สึกอยากเป็นตัวเองมากขึ้น ไอเดียแปลกใหม่ ความคิดสร้างสรรค์มาเต็ม อย่ากลัวจะไม่เหมือนใคร เพราะความไม่เหมือนคือเสน่ห์ของคุณ ไพซีส ราศีมีน ชาวมีนเดือนนี้ อารมณ์คุณอ่อนไหวเป็นพิเศษ แต่ก็ลึกซึ้งและจริงใจมาก อย่าโทษตัวเองที่รู้สึกมาก เพราะความรู้สึกนี่แหละ คือพลังพิเศษของคุณ